สวัสดีครับพี่น้องครับ ส่งงานเรียบร้อยครับ วัดเรืองเดช อำเภอเดชอุดม จังหวัดอุบล มื้อนี้ลุยงานอุบลอีกมื้อนึงครับ โรงเรียนบ้านกระบูน ตำบลดอนมดแดงครับ จังหวัดอุบลราชธานี ตอนนี้8 โมงกว่า8 โมง 50เลิก6 โมงกว่า ครับถือว่าตามมาตรฐานครับ ไปถึงขนาดที่ตั้งเลยครับ ก็ได้สถานที่ก็ลุยเลย
เออเอาโลดเอา เอาแล้วเอาโลด เอาเลย จักฟองเนี่ยเอาแพ้เนี่ย
ได้อยุปองสั้นนะได้อยุ
กำนี่เดียดเลยดิ
เอายาวยาวพูดเลย
เอ็นถึงยังบุก
เด้
เอาอีก
กลับบ้านบ่เนี่ย
ฮะ
กลับบ้านบ่เนี่ย กลับบ้านบ่เนี่ยเขากลับบ้าน ผมเมียอยู่นี่บ่ต้องกลับนะ
เป็นคนแบบตาย กำไม่ดีเดียดเลย
อ๋อสะอ่อนคนพี่น้องคนอะไร คลิปกาบ่ได้ ลองอัพเบิ่งอัพไปชั่วโมงกว่า ได้20%ผมก็เลยลบนะ เสียดาย จะอยู่ในเมืองอยู่ก็แปลกใจเป็นอย่างค่อยบ่มีคลื่นไลฟ์สดก็บ่มีน่ะที่เป็นย้อน ไล่โทษว่าคนหลายแล้วบ่มีคลื่นมันก็เป็นแต่มื้อเช้านะครับ มื้อเช้านี่ลังคลิป อัพเป็นชั่วโมงครับ มาหอดแต่บ่าย 2ก็ที่อัพคลิปลงได้4 โมงแลง วันนี้ ไปเร็วเร็วเร็ว3 นาที มื้อนี้ใครเนี่ยครับ งานบ่ไกล 80 กว่าโล 80 กว่าโล แต่ทางกะถือว่าเส้นน้อยแน่ครับกะที่ แล่นไปขนาดที่มีเกือบ2 ชั่วโมงหมดแล้วครับ เพราะว่าก็ต้องจอดกินข้าว กินน้ำเติมน้ำมันครับ เฮ้อ เฮ้อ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  เสียงฟ้าฮ้องนะ ห้วยห้วยห้วย แม่นแนวบ่ บ่ทันได้เบิ่งแอปเลยครับ สถานการณ์เป็นจั่งใด ฝากพี่น้องคอมเมนต์ให้ได้เด้อครับ ว่าตอนนี้ทางใดตกแล้วยังหรือ สถานการณ์เป็นจั่งใดเนี่ย ที่ได้เตรียมความพร้อมครับ ฮะ เนี่ย อย่าไม่ลูกชิ้นนั่น ว่าแล้วจ้ะ มีทุกมื้อครับ มีทุกมื้อพี่น้องอุบัติเหตุ เรื่องไม้ลูกชิ้นเนี่ย จั่งใดก็หาวิธีแก้ไขแบบบูรณาการนะครับ เอาที่แบบ ถอดลูกชิ้นแล้วใส่ถุง เข้ามาในงานบ่ จั่งซี้ครับปลาหมึกฮอดยามก็เอาใส่ถ้วย พลาสติก เข้ามาบ่เพราะว่ามัน ลางมื้อเล่นสนามโรงเรียนนะพี่น้อง จั่งใดเด็กน้อยก็ต้องแล่นไปเตะบอลผมคิดภาพบ่ออกเลยว่าถ้า เตะไปถูกไม้ลูกชิ้นเนี่ย แต่เราย่างธรรมดาเนี่ยก็ยังเข้าเลิกก็ยังเจ็บปานนี้ ถ้าไปเตะเนี่ยโอ้ การเตะบอลมันก็ต้องได้ที่มีสไลด์เนาะครับเนาะ สไลด์แหน่เตะแหน่ เตะเนี่ยเราเตะแรงทำไมครับ ฝาก ถึงผู้เกี่ยวข้องแหน่เด้อครับถ้ามีวิธีแก้ไขที่ดีได้ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยแต่ก่อนเรา ตอนพวกผมวัยรุ่นเนาะจำได้อยู่ ก็มีขวดครับ ลอยข้ามไปข้ามมายามเบิ่งหมอลำ ตอนนี้ก็คือแก้ปัญหาได้แล้ว ก็มีมาตรการเรื่องจับปรับ อันนี้ของแท้ครับใช้ได้อีหลี ไปบ้านใดก็บ่มีแล้วครับเดี๋ยวนี้บ่มีตีกัน แล้วก็บ่มีขวด เพราะว่าถ้าไผที่เอาเครื่องดื่มเข้ามาข้างใน ต้องเปลี่ยนใส่ภาชนะเป็นแก้ว เป็นแก้วพลาสติกเท่านั้นครับ โอ้ย ท่านเลยบ่สนใจแล้ว มันก็เป็นการป้องปรามอีกอย่างหนึ่งครับ ไปแล้วมีเติมตอนไหนเนี่ย มีน้ำมันบ่เนี่ย แล้วมีน้ำมันเครื่องมาเนี่ย อ้าว น้ำมันอยู่รถคันไหนวะ ฮะ เดี๋ยวไอ้บักนี่มันขาดบ่เนี่ย ถามมันดู ถามมันดู มันวัดเบิ่งดูนะ มันขาดบ่ของมันเนี่ย ถ้าว่าซั่นนี่จะได้จอดซื้อแกลลอน ครับ พี่น้องเขาก็มาเก็บซอยกันแล้วไปแล้วครับ เหลือแต่หม่องอันเวทีอยู่ เพราะว่ามันเป็นเหล็กเป็นคางครับ หาตัวต่อ หาเหล็กอีหยังมันตก แล้วมันสิถืกกันครับ ก็เลยบอกเดี๋ยวผมขออนุญาตเก็บเวทีกันแป๊บเดียวครับ เฮ้ย ยางเหลือป่ะ ใช่ เออ เฮ้ย ยางบ่เหลือเลย ฮะ ยางบ่เหลือเลย
ฮะ นี่เส้นนึงมากันตัด ยางนี่แหละที่ผมไปเปลี่ยนออกอะ อยู่ในรถเนี่ย
เออ เออ เออ
เดี๋ยวไปแล้ว เดี๋ยว
มันระเบิดมันบ่ โอเค โอเค มื้อแลงเจอกัน เต้ มีเส้นนึงเต้ เดี๋ยวไปตัดตอนเย็น ใครว่างๆ นั่งซอยเลยให้มันเป็น โอ้
โอ้
ครับ ผมจะเดินทางกันครับพี่น้อง คลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ